ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ร้ายมาร้ายกลับ ดูว่าใครร้ายกว่ากัน บอกได้เลยว่าเล่นกับใครไม่เล่น ราศีพฤษภเปรียบเสมือนงู นะครับ ถ้าใครร้ายมาหรือโดนทำร้าย ตามอาฆาตแค้นไม่เลิก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเป็นเพียงแค่ชั่วคราว ชาวราศีพฤษภเป็นคนนะครับผมเขาเรียกว่าลืมง่าย โกรธง่ายหายเร็ว ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาอย่าทำให้นางโกรธ อย่าทำให้เขาโกรธ เพราะว่าร้ายมาร้ายกลับจะเกิดขึ้น เขาเรียกว่ากลับสิบเท่าพันเท่า ดูซิว่าใครร้ายกว่ากัน ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคตา ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงนี้ขอทำนายว่าดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ระบบจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจท่านแล้ว นับสังเกตในโชคชะตาถ้าท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าพร้อมที่จะต่อสู้ ก็จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือท่าน เข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันในดวงชะตาของท่าน ถ้าท่านตกตำแหน่งปีศาจให้ท่านหยุด ถ้าท่านตกตำแหน่งเทวดา เทวดาจะมาเตือน หยุดเถอะ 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 หยุดได้แล้ว อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย ไม่นานก็ไปกันหมดจากโลกนี้ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ในช่วงชะตา มันมีอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าตกตำแหน่งร้าย นะครับเดวิลบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนะครับจะกลั่นแกล้งศัตรูหมู่มารให้พังพินาศมันไปของมันเอง ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านไปไหนไปใครรักสาวรักสาวหลงมันเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังใส่ศัตรูของท่าน เพราะฉะนั้นท่านทรงสังเกตในโชคชะตาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นหรือไม่ ถ้าเกิดเรื่องราวต่างๆประสบความสำเร็จท่านจงคิดไว้เลยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างทางด้านบวก ถ้าท่านเกิดจากความเล่าร้อนร้อนแรงนะพร้อมที่จะประหัตประหารกับใครบางคนนั่นคือเดวิล ปีศาจหมู่มารนางมารร้าย นะผมพร้อมที่จะประหัตประหารเข้าข้างท่านอยู่ นะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดร้ายกับคนอื่นอยู่ดีๆเขาก็หายไปนะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตในโชคชะตาของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดในโชคชะตาจะมีใครบางคนเข้ามาส่งมอบดอกกุหลาบให้แก่ท่านทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย แล้วผมจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลต่อเมื่อดวงชะตาของท่านดุเดือดเลือดพล่านมันทนไม่ไหวแล้วมันกระวนกระวายกระสับกระส่ายแล้วมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาแล้วที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการที่ท่านอาบน้ำนะผมไล่สิ่งอัปมงคลให้หมดไปสิ้นนะผมสิ่งต่างๆที่มันทิ่มแทงตรงกลางหัวใจมันเจ็บปวดจี๊ดจี๊ดภายในใจลึกๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเหมือนกับท่านแบกโลกไว้ทั้งใบข้าพเจ้าไปทำอะไรให้ใครแล้วเขาหรือยังไง นะครับถึงตามล้างตามผลาญตามเหยียบย่ำตามดูถูกเหยียดหยามทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจนะครับตกตำแหน่งแต่งงานเพราะฉะนั้นระวังนะครับจะแต่งงานกับงูนะครับเหมือนข่าวหน้าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะแต่งงานกับงูบอกหมอซันด้วยนะนะครับจะไปงานวิวาห์ นะครับแต่งงานกับงูเพราะฉะนั้นในโชคชะตาคิดให้ดีก่อนจะทำอะไรนะผมเพราะว่าศัตรูของท่านนะผม พร้อมที่จะต้องระเนระนาดนะผมเพราะว่ามีงูคอยปกปักคุ้มครองรักษา ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามีการแลกเปลี่ยนเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค้ำชูดุลนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันถือปืนนะปาดประหารศัตรูหมู่มารดวงนี้มีอะไรบางอย่างกระซิบข้างหูนะผมซ้ายขวาหน้าหลังหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเพราะฉะนั้น นะผมโชคชะตาดวงนี้ขอทำนายว่าจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินต่อเมื่อ นะครับผมท่านพร้อมที่จะต่อสู้ก็คือจิตใจมันรู้สึกเกิดความโกรธนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแกล้งโกรธบ้างนะเกิดโทสะบ้างนะครับจะอารมณ์เย็นพุทนะครับยุบหนอพองหนออย่างเดียวไม่ได้ครับในเมื่อท่านยังอยู่ในโลกมนุษย์ พร้อมที่จะต้องเจอศัตรูหมู่มาร ไม่งั้นท่านต้องปลีกวิเวกหนีไปนะ ครับผมนะไปไปไปปฏิบัติธรรมหลบหลีกสิ่งเหล่านี้ไปให้ไกลก็ได้นะแต่ว่ามันไปได้ยากในเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าแบบนี้เราจะไปได้ยังไงล่ะ ครับท่านไปได้ไหมล่ะครับก็ยังมีลูกมีภรรยามีสามีจะทิ้งเขาได้เหรอครับท่านจะปีปีกวิเวกไปได้หรือไม่เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับผมเรายังอยู่ในเขาเรียกว่า ฆราวาสนะครับผมร้ายมาร้ายกลับท่านก็ต้องไฟกับเขานะครับผมอย่าไปกลัวทุกสิ่งทุกอย่างมีการปลดล็อกหัวใจ นะครับผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงแบบนี้สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินในโชคชะตานะครับผมอาจจะคิดถึงบ้านหรือคอนโดอยากจะไปอยู่คอนโดดีเนาะหรือจะไปอยู่บ้านดีเนาะ ครับผมในช่วงชะตาเพราะฉะนั้นนับเหตุตั้งครรภ์เกิดขึ้นในโชคชะตาเปรียบเสมือนนะครับไม่ได้แปลว่าท่านจะตั้งครรภ์นะ เปรียบเสมือนดวงชะตาตกตำแหน่งตั้งครรภ์ก็คือมีโอกาสได้รับโอกาสดีดีเข้ามาได้ลูกที่ดีได้บ้านที่ดีได้แฟนที่ดีได้รถที่ดี จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเพราะฉะนั้นศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนกน้อยจะได้ปลดปล่อย นะภาระต่างๆจะได้หมดนะหนี้สินต่างๆจะได้หมดมีเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะชี้นำทางซึ่งความประสบความสำเร็จ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาท่านตกตำแหน่งดอกบัวดอกบัวในโชคชะตาชิงไหวชิงพริบ มีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ในโชคชะตาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสังเกตพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด สุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์ชะตางัดข้อนะผมต่อสู้ แข่งแย่ง ชิงดีนะผมแบบนี้ร้ายมาท่านจะร้ายกลับไหมคอมเมนต์บอกกันครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาแบบนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มจะรออะไรล่ะครับ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านขอทำนายว่าดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ครับรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับชาวราศีพฤษภ
ชาวราศีพฤษภจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคล ส่งผลให้การงานและการเงินมีแนวโน้มที่สดใสกว่าที่ผ่านมา ด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ในที่ทำงาน โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชาผู้ที่ทำงานด้านการสร้างสรรค์จะมีแรงบันดาลใจพุ่งพล่านมีความคิดแปลกใหม่ ที่สามารถนำมาต่อยอดในงานได้อย่างน่าสนใจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับการขยายตัวของกิจการอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพ ให้กับธุรกิจของคุณแต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบ และไม่ควรรีบตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กน้อยในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงออกเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการประนีประนอมจะช่วยให้ผ่านพ้นสถานการณ์ไปได้ด้วยดี ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้รายได้พิเศษ อาจเข้ามาจากงานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษ ที่ได้รับมอบหมายสำหรับผู้ที่วางแผนจะขยายกิจการหรือเริ่มธุรกิจใหม่ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนและเตรียมความพร้อม อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นการวางแผนการเงินและการสำรองเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความสวยความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ การทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีลูกค้าใหม่ๆ จะเข้ามาจากการแนะนำของลูกค้าเก่า ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปอาจมีโอกาสได้ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆ หรือได้รับการติดต่อจากตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ควรตรวจสอบเงื่อนไข และข้อตกลงต่างๆอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตอาจเกี่ยวข้องกับการย้ายที่ทำงานการเปลี่ยนแปลงในองค์กร หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญในธุรกิจการเปลี่ยนแปลงนี้แม้อาจสร้างความกังวลในช่วงแรกแต่จะนำมาซึ่งโอกาสและความก้าวหน้าในระยะยาว ด้านความสัมพันธ์ในที่ทำงาน จะได้พบกับบุคคลที่มีอิทธิพลต่อความก้าวหน้าในอาชีพการสร้างเครือข่าย และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงาน จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ คำแนะนำสำหรับชาวราศีพฤษภ หนึ่ง ควรรักษาความมั่นคงทางอารมณ์ โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ สอง ใช้ความละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องการเงินและการลงทุน สาม พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการทำงานเพื่อเพิ่มโอกาสความก้าวหน้า สี่ รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ห้า เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้อื่น สรุป เดือนจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีพฤษภแม้จะมีอุปสรรคบ้างในบางช่วงแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเงินและการงานมีแนวโน้มที่สดใส โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กล้าที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆและพร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนอาจสร้างความท้าทาย แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตในอีกขั้นความสำเร็จ จะเกิดขึ้นได้จากการผสมผสานระหว่างความอดทนความรอบคอบและความกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลในชีวิตและไม่ละเลยการดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปกับการพัฒนาในด้านอื่นๆดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ ท่ามกลางสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงชาวราศีพฤษภกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจเดือนนี้ดวงดาวได้จัดวางตำแหน่งในรูปแบบที่น่าสนใจส่งผลให้ชีวิตรักของชาวราศีนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเติบโตการสื่อสารระหว่างคุณและคนรักจะมีความชัดเจนและเข้าใจกันมากขึ้นแม้อาจมีความเห็นที่แตกต่างกันบ้างแต่ด้วยความอดทนและความเข้าใจทุกปัญหาจะคลี่คลายลงได้ด้วยดีเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการซื้อบ้านหรือการวางแผนครอบครัว คู่รักที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันจะพบว่าความสัมพันธ์แข็งแกร่ง ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดความเข้าใจและความผูกพัน ที่มีต่อกัน จะลึกซึ้งมากขึ้นอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวงที่อาจเกิดขึ้นในบางช่วงการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันเป็นสิ่งสำคัญ การแสดงความรักและความห่วงใยผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆจะสร้างความประทับใจให้คนรักได้มากกว่าที่คิดอาจเป็นการทำอาหารมื้อพิเศษ หรือการพาไปเที่ยวในสถานที่ที่มีความหมายความทรงจำดีๆที่สร้างร่วมกันจะเป็นหลักฐานสำคัญของความรักที่ยั่งยืน สำหรับชาวพฤษภที่โสด ดวงดาวส่งสัญญาณว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักโอกาสที่จะได้พบเจอคนพิเศษมีสูงมาก โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การทำงาน หรือกิจกรรมทางสังคมคนที่จะเข้ามาในชีวิตอาจเป็นคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณหรือมีแนวคิดที่สามารถเติมเต็ม ซึ่งกันและกันได้ อย่างไรก็ตามการรีบร้อนไม่ใช่สิ่งที่ควรทำในช่วงนี้การค่อยๆทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยมิตรภาพที่ดีมัก จะพัฒนาไปสู่ความรักที่มั่นคงให้เวลากับการสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจ ซึ่งกันและกัน ช่วงกลางเดือนอาจมีคนที่คุณสนใจมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาในชีวิต การตัดสินใจเลือกควรพิจารณาจากความรู้สึกที่แท้จริง และความเข้ากันได้ในระยะยาวไม่ควรด่วน ตัดสินใจเพียงเพราะแรงดึงดูดภายนอกการฟังเสียงหัวใจ และใช้เหตุผลประกอบกันจะช่วยให้คุณเลือกคนที่ใช่ได้ ในช่วงปลายเดือนอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่นำพาให้คุณได้พบกับคนพิเศษ การเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับรูปแบบความสัมพันธ์แบบเดิมๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการพบรักแท้ ข้อแนะนำสำหรับทั้งคนโสดและมีคู่ การดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งสำคัญความมั่นใจที่เกิดจากการรัก และเข้าใจตัวเองจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ ทั้งที่มีอยู่แล้ว และที่กำลังจะเกิดขึ้น การใช้เวลากับตัวเองการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ และการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ จะช่วยเสริมสร้างพลังงานด้านบวกให้กับชีวิต เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทบทวน และวางแผนชีวิตด้านความรักการเปิดใจคุยกับคนรัก หรือคนที่สนใจเกี่ยวกับความคาดหวังและเป้าหมาย ในชีวิตจะช่วยสร้างความเข้าใจที่ตรงกันนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน